สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็จะมาเจอกับครูปุ๊กแล้วนะคะ ซึ่งในวิชาภาษาอังกฤษของครูปุ๊กเนี่ยครูปุ๊กก็จะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ให้ทุกคนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดไปหนังสือไปที่หน้า 114 ถึงหน้า 118 นะคะ วันนี้จะมีหลายหน้าหน่อยนะคะ ให้ทุกคนเตรียมเปิดหนังสือไว้เลยค่ะ ตั้งแต่หน้า 114 ถึงหน้า 118 นะคะ เตรียมเปิดไว้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือครูปุ๊กจะนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 114 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือหน้า 114 ไว้เลยค่ะ ในหน้า 114 นะคะก็คือ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ประโยคคำถาม A กับประโยคคำตอบ B ให้มีความหมายสัมพันธ์กันนะคะ โยงเส้นจับคู่ โยงเส้นจับคู่ ก็คือนักเรียนดู ข้อที่ 1 นะคะ What time is it? What time is it? ก็คือเขาถามว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ หรือเป็นเวลากี่นาฬิกานะคะคำตอบที่ถูกต้องก็น่าจะเป็นอันนี้ก็คือ Is it 8 o'clock ก็คือเป็นเวลา 8 นาฬิกานะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 Is it 9 o'clock? 9 o'clock คือเวลากี่นาฬิกาคะ 9 นาฬิกา 9 นาฬิกา Is it 9 o'clock in the morning? Morning ก็คือตอนเช้า 9 นาฬิกาตอนเช้า นักเรียนลองดูซิว่า รูปไหน รูปไหนที่มันมีนาฬิกาบอกว่า 9 นาฬิกา รูปไหนคะ ก็คืออันนี้ไหม รูปนี้ใช่ไหมคะ นี่นี่นี่รูปนี้ใช่ไหมคะ ก็คือรูปนี้ก็คือ 9 นาฬิกา เพราะฉะนั้นก็คือนักเรียนก็ข้อที่ 2 ก็โยงเส้นมาคู่กับประโยคนี้ก็คือ I am reading. I am reading. Reading ก็คือแปลว่ากำลังอ่านนะคะ ฉันกำลังอ่านหนังสือนั่นเอง ต่อมา ข้อที่ 3 Is your mother making a salad? Is your mother making a salad? ก็ถามว่า mother ก็คือแปลว่าแม่ Making ก็คือกำลังทำสลัด แม่กำลังทำสลัดอยู่ใช่ไหมไหนรูปไหนนะที่มีรูปแม่อยู่ลองดูซิอันไหนคะ ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ก็คือโยงเส้นคู่กับอันนี้ Yes, she is นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 What are you doing? What are you doing? นะคะ What are you doing? ถามว่าคุณกำลังทำอะไร เหลืออันไหนอีก เหลืออันไหนคะ ถาม you ประโยคคำถามถาม you คำตอบก็คือต้องตอบ I เหลืออันไหนคะ ก็คืออันนี้ I am swimming ฉันกำลังว่ายน้ำนะคะ What are you doing? ข้อที่ 4 ก็คือคู่กับประโยคอันนี้ I am swimming ฉันกำลังว่ายน้ำ ต่อมาข้อที่ 5 What is James doing? James นะคะ ก็คือเป็นชื่อคน What is James doing? ก็คือถามว่าเจมส์กำลังทำอะไรนะคะ เจมส์ก็น่าจะเป็นเด็กผู้ชาย รูปไหนคะ ก็คืออันนี้ he is running เขากำลังวิ่งนั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 โยงเส้นมาคู่กับรูปนี้นะคะ ไม่ยากนะคะในหน้านี้ถ้าเสร็จจากหน้านี้แล้วไปดูหน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าต่อมาคือหน้า 116 นะคะ ในหน้า 116 นี้ ในหน้า 116 นี้จะเป็นแบบทดสอบท้ายบทนะคะ จะเป็นแบบทดสอบท้ายบทในหน้า 116 นะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 เขียนประโยคบอกเวลาลงในช่องว่างที่กำหนดให้ เขียนประโยคบอกเวลาลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ ก็คือนักเรียนมาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เป็นรูปภาพนาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 11 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ก็คือเป็นเวลา 11 นาฬิกา 11 ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ 11 ก็คือใช้คำว่า 11 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนตอบลงไปตรงนี้ว่า 11 o'clock นะคะคำว่า 11 เขียนสะกดให้ถูกนะคะ E L E V E N 11 นะคะคำว่า o'clock ก็เช่นเดียวกันเขียนให้ถูกนะ It is 11 o'clock ต่อมาข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ 6 นาฬิกา 6 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 6 นาฬิกา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า 6 o'clock ก็นักเรียนก็เขียนครับตรงนี้นะคะ 6 o'clock นะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกข้อเลย ไม่เขียนเป็นตัวเลขนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ 6 o'clock ต่อมา ข้อที่ 3 เป็นเวลา 2 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 2 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 นะคะ 2 นาฬิกาก็คือ 2 o'clock 2 o'clock นะคะ ให้นักเรียนเขียนเองนะคะ เขียนให้ถูกนะ ต่อมา ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เป็นเวลา 9 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 9 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ก็คือ ตรงนี้ก็เขียนว่า 9 o'clock 9 o'clock นะคะ 9 นาฬิกา 9 o'clock 9 นาฬิกา ต่อมา ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 10 นาฬิกา 10 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 นะคะ 10 นาฬิกา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า 10 o'clock 10 o'clock นะคะ 10 นาฬิกา ทีนี้พอเสร็จในนี้แล้วมาดูหน้า 117 ต่อเลยค่ะ หน้า 117 นะคะ ในหน้า 117 มันจะมีข้อ 6 ถึงข้อ 8 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 เขียนเครื่องหมายกากบาททับหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาททับหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะคะ เวลาเท่าไหร่คะ Is it 6 o'clock เป็นเวลา 6 นาฬิกา ในรูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไร มาดูข้อ A she is going to bed ข้อ B she is getting up ข้อ C she is going to school นักเรียนคิดว่าข้อไหนที่ถูกต้อง นักเรียนก็กากบาททับข้อนั้นนะคะ A B หรือ C ดูจากรูปภาพนะคะ ก่อนที่จะกากบาทลงไปให้นักเรียนคิดก่อนนะคะว่าอันไหนเอ่ยที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ต่อมา ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 นะคะ เป็นเวลา is it 5 o'clock is it 5 o'clock ก็คือเป็นเวลา 5 นาฬิกานะคะ 5 นาฬิกาข้อ A they are fishing ข้อ B they are playing the piano ข้อ C they are swimming ตอบอันไหนคะที่ถูกต้อง เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนักเรียนก็กากบาททับลงไป ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C นะคะ ให้นักเรียนคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ ต่อมา ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 Is it 10 o'clock? Is it 10 o'clock ก็คือเป็นเวลา 10 นาฬิกานะคะ มาดูซิว่าในรูปภาพเนี่ย 10 นาฬิกาเนี่ยเขากำลังทำกิจกรรมอะไร ข้อ A Peter นะคะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่า Peter Peter is drinking milk. Peter is drinking milk นะคะ ข้อ B Peter is eating milk. Peter is eating milk. ข้อ C Peter is eating soda pop นะคะ อันไหนที่ถูกต้องนะคะ A B หรือ C ให้นักเรียนกากบาททับคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ในหน้านี้ ในหน้า 118 หน้า 118 จะมีข้อ 9 กับข้อ 10 มาดูข้อ 9 ก่อน ข้อ 9 นะคะ Is your mother cooking? Is your mother cooking? นะคะ ก็คือถามว่าคุณแม่กำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหมคะ ในรูปภาพ คุณแม่กำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหม A Yes, she is. ข้อ B No, he isn't นะคะ ข้อ C Yes, I am. อันไหนที่ถูกต้องคะ อันไหนที่ถูกต้อง นักเรียนลองดูนะคะ Mother ก็คือแม่นะคะ แม่เป็นผู้หญิงสรรพนามอันไหนที่ใช้ถูกต้องคะ ลองดูนะคะ ต่อมาข้อที่ 10 ข้อที่ 10 ข้อที่ 10 ประโยคคำถามถามว่า Are they playing tennis? Are they playing tennis? ก็คือ they ก็คือสรรพนามแทนพวกเขาในรูปภาพเนี่ย พวกเขาเหล่านี้ playing ก็คือแปลว่ากำลังเล่นเทนนิสนะคะกำลังเล่นเทนนิสอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่ากีฬาเทนนิสใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ นักเรียนลองคิดดูนะ ทีนี้ประโยคคำถามถามว่า Are they playing tennis? จะตอบว่าไงคะ ข้อ A Yes, we are ใช่หรือไม่ลองดูนะ ต่อมาข้อ B ตอบ No, they are not นะคะ No, they are not หรือ No, they aren't นะคะ แล้วแต่นะคะ จะเขียนรูปเต็มรูปย่อก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ข้อ C No, you are อันไหนเอ่ยที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนก็กากบาททับลงไปนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ในวันนี้ครูปุ๊กก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า 114 หน้า 116 หน้า 117 แล้วก็หน้า 118 นะคะ หน้า 114 หน้า 116 หน้า 117 แล้วก็หน้า 118 นะคะ ถ้าใครทำเสร็จหน้าเหล่านี้แล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ